สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ ค่ะก็มาดูอีกหนึ่งคลิปกับการรีวิวต้นไม้ที่สั่งมาค่ะ วันนี้นะคะก็ จะมาเปิดเป็น ต้น แบล็คบิวตี้นะคะทุกคน ก็ จะคล้ายๆกับพวกว่านนางพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สั่งมาก่อนหน้านี้นะคะทุกคน นะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนหน้าใบก็จะเป็นดำๆที่ให้ดูตอนนี้ก็คือจะให้ดูการแพ็คและหีบห่อ ของร้านค้าค่ะก็ทำได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยว ท้ายคลิปจะเอา ร้านที่ว่าสั่งมาใส่ด้วยนะคะทุกคนต้นละ40 บาทค่ะทุกคน คือถ้าสั่งต้นเดียวอ่ะเขาไม่ส่งฟรีนะคะ ก็เลยได้สั่ง2ต้น ค่ะเป็นต้นละ40 บาทค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะออกมากันเลยนะคะทุกคน ก็เอากระดาษห่อเขาออกกันเนาะ ทุกคนเข้ามาในกระถาง เป็นกระถางรุ่นธรรมดารุ่นไม่แพงมากนะคะทุกคน แต่ว่าอ๋อเขาใส่เป็นดินเป็นน้ำมาข้างในนี้ด้วยค่ะ ก็ไม่ได้หนักมากนะคะทุกคนแต่คือความเบาของกระถางมันจะเบากว่ากันเนาะ แล้วก็เขาก็ตัดขวด ห่อแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์ล็อกนะคะ วิธีการห่อของร้านนี้ ก็ทุกคนคะตอนแรกว่าจะเปิดเขารดน้ำแต่ถ้าเห็น เขามีน้ำอยู่ข้างในแบบนี้เราก็ไม่ต้องรดก็ได้แล้วเนาะทุกคน เขาน่าจะสดชื่นอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาแค่พลาสติกออกนิดนึงก็พอ ค่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเอาฝาขวดออกให้ดูค่ะทุกคน จะเอาฝาขวดออกก่อนนะคะทุกคน เขายึดมาดีอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องตัดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวระวังตอนตัดนะคะ ค่ะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ แต่น้องเขาก็ มีบอบช้ำจากการขนส่งแล้วก็การเดินทาง มีใบเหลือง เพราะว่าเขาอาจจะทิ้งใบนะคะ แต่กระถางนี้น้ำอยู่ใต้ก้นแล้วก็ชุ่มชื้น เรียบร้อยดีเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องรดน้ำก็ยังได้ แต่ต้นนี้ค่อนข้างที่ ใบจะใหญ่กว่าต้นโน้นอยู่นะคะ ทุกคน ค่ะ แล้วก็มีความดำมากกว่า แต่ต้นนี้มาค่อนข้างที่จะแห้งหน่อย แล้วก็ลำต้นอะไรเงี้ยใหญ่แล้วก็แข็งแรงกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวจะรดน้ำ ลงไปเลยนะคะทุกคน ค่ะก็รดน้ำแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาน้องเขาออกจากกระถางแล้วก็เอาไปใส่อากาศข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็ให้ปรับตัว อยู่ในห้องก่อนนะคะพรุ่งนี้ถึงจะเอาออกไปวางไว้กับเพื่อนเนาะทุกคน ก็เอาวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ เพราะถ้าเขาแข็งแรงหรือว่าเราเปลี่ยนกระถาง ให้เขาเรียบร้อยแล้ว เราค่อยเอาเขา ออกตากแดดนะคะ ทุกคนแล้วใบเขาจะได้สวยแล้วก็แข็งแรงค่ะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องบ้านสวนรักเลยก็ขอ จบคลิปรีวิวเป็น Black Beauty เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ